สวัสดีค่ะพบกับรัตจ๋าพาแซ่บจ้า จะพามากินแกงหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ หน่อไม้ส้มเฮ็ดใหม่ๆจ้ะ แซ่บ ไปได้ละลุงน้อง ลุงน้องนางเฝ้า เจ้าขุนแผน มาได้จ้า สดหอนๆน้ำกันข้าวเช้าจ้ะ อืม อร่อยมาก น่องไก่โตๆคำใหญ่ๆจ้า ฝนตกทุกวันทุกวัน อืม ครับ โทรศัพท์ก็ตัดบ่อยๆ มาได้จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าน่องไก่ อืม จะลงคลิปไม่นานนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เริ่มป่วยละ โทรศัพท์ป่วย ตัดบ่อย จ้ะ ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองติดต่อเข้ามาได้จ้าทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ หน่อไม้ส้มใหม่ๆเลยจ้ะ เก็บไว้กินได้นานนะคะ อืม ลืมกระดาษทิชชู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ รัตน์จ๋าพาแซ่บนะคะ กินข้าวคนเดียวอร่อยมาก ฟินในบรรยากาศฝนตกพรำๆ อืม อร่อย ฝนเริ่มเริ่มจะตกอีกแล้วนะคะ คือมืดมาอีกแล้ว